เห็นน้องเขาไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับช่องน้องนุ้ย Channel นะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะมาบอกกับอีกสูตรหนึ่งค่ะ สูตรที่ช่วยในเรื่องของการกำจัดพวกหนอนกินใบนะคะ พวกแมลงมดต่างๆนะคะ ไม่ให้มาขึ้นต้นบอนสีของเราค่ะ นุ้ยจะให้เพื่อนๆชมผลงานนะคะ ของหนอนกินใบนะคะ เพื่อนนี่อย่างกระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นตะละแม่กุสุมาค่ะ ดูน้องนะคะ น้องกัดกินขอบใบนะคะ เพื่อน ใบนี้นะคะ เพื่อนเพิ่งจะกางใบสวยๆเลยค่ะ แต่น้องดันมากินเนี่ยค่ะ กินขอบใบอย่างที่เห็นแบบนี้เลยค่ะ นุ้ยก็มาตรวจบริเวณรอบๆนะคะ ของกระถางทั้งในกระถางแล้วก็รอบๆนะคะ ก็ไม่เห็นเจ้าน้องนะคะ ที่มากัดกินใบของต้นนี้นะคะ เพื่อนของกระถางนี้นะคะ แต่ยังไงเนี่ยนุ้ยก็จะใช้สูตรนี้นะคะ เพื่อนในการป้องกันค่ะ เรามาดูนะคะอีกกระถางนึงนะอ่ะกระถางนี้ไม่มีนะคะ เพื่อนนุ้ยดูแล้วนะ อันนี้ฮกหลงไม่มีเช่นเดียวกันอีเหนานะคะ ก็ไม่มีนะคะเพื่อน มาดูกระถางนี้นะคะ เพื่อนกระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นร่อนทองค่ะ บอนสีร่อนทองนะคะ นุ้ยจะให้เพื่อนๆดูนะ นี่ตรงขอบใบนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอบใบนะคะ เขาก็จะกัดกินใบนะคะ เพื่อนสังเกตได้เลยเนี่ยว่าต้องเป็นหนอนผีเสื้อแน่ๆเลยค่ะ พอเราพลิกใบ โอ๊ย ใกล้ไป พอเราพลิกใบนะคะ เพื่อนเนี่ยค่ะ เขาก็จะ เราก็จะเห็นน้องเขานะคะ ลักษณะตัวของน้องเขานะคะ ตอนนี้เขาก็ยังเล็กอยู่ค่ะ นี่เห็นไหม อาจจะซูมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพื่อน แต่ก็ให้รู้ไว้นะคะว่าเป็นหนอนผีเสื้อนะ เอาละค่ะเพื่อนวันนี้นะคะ นุ้ยจะมาบอกสูตรนะคะ มาบอกเคล็ดลับค่ะ ในการกำจัดพวกหนอนกินใบอีกวิธีหนึ่งนะคะเพื่อน ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องน้องนุ้ย Channel ด้วยจ้า ไปค่ะ เราไปรับชมวิธีทำและทำมาพร้อมกันเลย เอาละค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะที่ช่วยในเรื่องของการกำจัดพวกศัตรูพืชนะคะ พวกหนอนกินใบมดหนอนแมลงต่างๆนะคะ ให้กับต้นบอนสีของเราค่ะ เรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยนุ้ยก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้นะคะเกิดจากอะไรค่ะน้ำส้มควันไม้นะคะ ก็เกิดจากกระบวนการเผาถ่านนะคะ ช่วงที่ไม้กำลังจะเปลี่ยนเป็นถ่านนะคะ เขาก็จะถ่ายเทความร้อนค่ะ จากปล่องดักควันนะคะเพื่อนสู่อากาศค่ะ แล้วก็รอบปล่องดักควันนั้นนะคะ ก็จะกลายมาเป็นหยดน้ำค่ะ ส่วนลักษณะของน้ำส้มควันไม้นะคะ เขาก็จะเป็นน้ำสีน้ำตาลนะคะ เพื่อนเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ หรือว่าสีเหลืองอมน้ำตาลนั่นเองค่ะ และในน้ำส้มควันไม้นะคะ เขาก็จะมีสารปรับปรุงดินนะคะ ป้องกันพวกศัตรูพืชค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตอีกด้วยนะคะน้ำส้มควันไม้นะคะ เพื่อนก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเกษตรนะคะ ร้านเกษตรทั่วไปหรือว่าร้านขายต้นไม้นะคะ เพื่อนลองไปหาซื้อกันมาดูค่ะ และอย่างที่สองนะคะ อย่างที่สองนุ้ยจะใช้เป็นตัวน้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ในตัวของน้ำยาล้างจานนี้นะคะ ก็จะมีสารจับใบค่ะ สารจับใบนะคะทำหน้าที่ช่วยในการยึดเกาะพื้นผิวนะคะทำให้จับพวกธาตุอาหารนะคะเพื่อน แล้วพวกธาตุอาหารนี้นะคะ เขาก็จะดูดซึมค่ะ เข้าไปที่ใบกิ่งก้านแล้วก็ลำต้นนะคะ และในตัวน้ำยาล้างจานนี้แหละค่ะเพื่อนก็จะมีคุณสมบัติในการลดแรงตึงผิวนะคะ ช่วยให้น้ำยานะคะ ติดกับใบได้มากขึ้นค่ะ และอย่างที่สามนะคะ อย่างที่สามเนี่ยนุ้ยก็จะใช้เป็นตัวของกาแฟดำค่ะ กาแฟดำนี้นะคะ เพื่อนสามารถใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ในตัวของกาแฟดำนะคะ ก็จะมีไนโตรเจนสูงค่ะ ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ ช่วยป้องกันพวกมดหนอนแมลงต่างๆนะคะ เพื่อน ในตัวของกาแฟดำนะคะ ก็จะมีกรดคลอโรจีนิกค่ะซึ่งเป็นอันตรายต่อพวกมดหนอนแมลงนะคะ การนำกาแฟมาไล่แมลงนะคะ ก็เป็นการใช้วัสดุที่หาได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักไม้ดอกไม้ประดับอีกด้วยจ้า และสามอย่างนี้นะคะเพื่อนๆที่นุ้ยจะมาทำการป้องกันนะคะ ป้องกันศัตรูพืชนะคะ พวกหนอนกินใบมดนะคะ แล้วก็แมลงต่างๆนะคะเพื่อน เรามาดูอัตราในการผสมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นุ้ยก็จะเตรียมน้ำนะคะ ประมาณหนึ่งลิตรนะ นุ้ยจะใส่ลงไปในฟอกกี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่นุ้ยก็จะเตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ หนึ่งลิตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนนุ้ยก็จะใช้เป็นตัวกาแฟดำนะคะเพื่อน นี่ค่ะ อ่านุ้ยก็จะหากรวยนะคะเพื่อนกรวยมาใส่นะคะ อ่านุ้ยก็จะใช้กาแฟดำนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะน้ำส้มควันไม้นะคะ นุ้ยก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ ประมาณนี้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ เขาก็จะมีกลิ่นควันไม้นะคะเพื่อน จากนั้นนะคะ นุ้ยก็จะใช้น้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ นุ้ยก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันจ้า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเราก็ปิดฝาได้เลยค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ทำการเขย่าค่ะเพื่อน เขย่าส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ยากนะคะเพื่อนเตรียมน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะ กาแฟดำหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มควันไม้หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า พร้อมแล้วค่ะเพื่อนเราไปฉีดต้นบอนสีนะคะของเราได้เลยค่ะ ร่อนทองค่ะเพื่อนนี่ค่ะ เราก็ฉีดไปเลยนะคะ ฉีดใต้ใบนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ใต้ใบบนใบลำต้นนะคะ แล้วก็ตามดินนะคะเพื่อน ฉีดให้ทั่วๆไปเลย ส่วนน้องนะคะ น้องที่อยู่ ตรงใบนะคะเพื่อนนุ้ยก็จะ เอาออกนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ หรือเพื่อนๆอาจจะตัดออกก็ได้นะ นี่ เห็นน้องเขาไหมคะ อันนี้ก็จะโยนทิ้งนะคะเพื่อน เพื่อนจะตัดออกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไว้แบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อน ถ้าไว้แบบนี้เขาก็จะแหว่งแบบนี้นะคะ เขาก็จะแหว่งนะ ก็จะไม่สวยนะคะ นี่ฉีดเลยค่ะ ใต้ใบบนใบนะคะเพื่อนลำต้นแล้วก็โคนต้นนะ ฉีดไปเลย ให้เพื่อนๆฉีดแบบนี้นะคะเพื่อนประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เนี่ยค่ะ ฉีดปริมาณที่เหมาะสมนะคะเพื่อน ฉีดไปให้ทั่วๆเลยนะคะ ฉีดทั้งลำต้นนะคะเพื่อนฉีดทั้งใบลำต้นนะเนี่ยค่ะ ฉีดใต้ใบนะคะ บนใบได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงดินได้อีกด้วยนะคะ ป้องกันพวกหนอนกินใบนะคะ มดแมลงต่างๆเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงบำรุงดินอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกำจัดพวกหนอนกินใบนะคะ พวกมดแมลงต่างๆนะ ไม่ให้ขึ้นกับต้นบอนสีของเรานะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนไม่ยากค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูเลยค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ